ตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กันในแมป Brookhaven อาร์ พี กันอีกแล้ว ไอ้ทุกคนแต่ผมมีอะไรอยากถามว่ะ มีมีใครเป็นแบบผลไหม ก็คือ Roblox เปลี่ยนหน้าเป็นสีฟ้า ถ้าใครมีคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เขาตามเพื่อนคนหนึ่งมานะที่ชื่อกลอตนะครับ อืม ผมก็เจอเพื่อนผมแล้วนะครับ แล้วผมก็จะพิมพ์ว่าทำลายอะ มาพิมพ์เลย ทำลายอะ สระอะ โอเคครับผมก็ได้พิมพ์บอกเพื่อนไปว่าทำลายอะนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนผมหัวมันก็หายไปนะครับ อืม มันทำอะไรวะ โอเคครับ มา อ๋อ เขารดน้ำต้นไม้ ก็พิมพ์ไปว่าอ๋อนะครับ นี่ช่วยลด อืม ร้านอะไรของมันวะทุกคน มันพิมพ์ว่าตอนแรกเปิดร้าน มันคือร้านอะไรอะ มาครับ เอ่อ ในห้องนอนหนูพี่ก๊อต ผม อืม อืม โอเค ผมจะพิมพ์บอกเพื่อนไปว่าเราไปสร้างโรงเรียนนะนะครับ เพราะเราจะไปสร้างโรงเรียนนะ เออ เรา ไป เออ เสือเสีย ผิด สร้าง โรง ไหนวะ เออ ไหนวะ แล้วก็พิมพ์บอกเพื่อนอยู่นะครับ แต่พิมพ์ค่อนข้างยากนะ เพราะผมพิมพ์ไม่เก่ง โอเคผมก็เอาไอ้ก๊อตหายทุกคน ทุกคนก๊อตหายนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้นะครับ คุณก๊อตหาย เอ้ย แบบนี้ต้องใช้ไมค์และเมื่อกี้ผมก็ได้ใช้ไมค์ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างโรงเรียนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วผมขอสปอตรถออกไปก่อน มันพิมพ์บอกว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปว่า โอเคครับ เมื่อกี้ผมลืมอัดนะ แล้วผมก็เขียนไปว่ามีโรงเรียนหลังโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำโรงเรียนกันนะครับ เออแล้วก็จะขับรถไปที่โรงเรียนนะ เอ้ย รถไอ้ก๊อต เออก็มาจอดไว้ตรงนี้ ทุกคนผมผม ผม ผมกลัวโรงเรียนว่ะ เวลาเข้ามา มันไม่มีเพื่อน เหมือนเกมหลอนเลยว่ะทุกคน แต่มันก็ไม่หลอนนะ มันไม่หลอนมาก เดี๋ยวเราก็จะมาวางโต๊ะเพิ่มนะครับ อืม แล้วก็เอาโต๊ะมาวางไว้แบบนี้ นี่ สวยไหม ได้อยู่นะ เออ สวยสวยโอเค อันนี้จะเป็นห้องวิชาภาษาไทย โอเค ห้องวิชา โอเคครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ ครับ แล้วก็เขียนไปว่าห้องคณิตนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไป อันนี้ก็ห้องวิทยาศาสตร์ เอ้ย ใครมันเปลี่ยนวะ ห้อง คืออะไรวะทุกคน ห้องอะไรวะ อืม ไม่รู้ เอาเป็นห้องพละละกัน แต่มาดูอันนี้กันว่ามันคืออะไรมั่ง สนามบาส งานเลี้ยง การแสดง อ่ะ กดผิด โอเคผมว่าเอาอันนี้แหละ แล้วก็ เอ้ย ใครวะ นี่ตกใจว่ะ เห็นคนชื่อ อืม ไม่เห็นนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า ไม่นะ เอ่อแล้วมันก็ไปอะไรของมันวะทุกคน เออ แล้วเราก็มาติดป้ายตรงนี้ว่าห้องพละนะครับ มา แล้วเราก็ต้อง ครับ แล้วก็เขียนไปว่าห้องวิชาพละนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าห้องพละมันแปลกใหม่ไปนะ เฮ้ย ทางอะไรวะ อืม แต่ตอนเนี้ยเราไม่มีนักเรียนเลย เพราะฉะนั้น เราต้อง ไปหานักเรียนด้วยการ เอารถขนส่งมา นี่ รถโรงเรียน เอ้ย เหลือลืมเขียนชื่อตัวเองว่าผอ.ลืมได้ไงวะ ผอ.โอเคครับ เอาสีนี้แล้วกัน เอาทุกคน เฮ้ย ทำไมมันมีคนมาเรื่อยๆเลยวะ เฮ้ย เพิ่งเปิดเองนะ เอา เอา ทุกคนผมเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆพวกมันก็ไปมันเป็นอะไรของมันวะ มันประสาท เอ้ยทุกคนผมลืมล็อกรถ เออ ล็อกไว้ อะไรของมันวะ อยู่ดีๆก็ไป เอ๊ะ เขาน่าจะมาสมัครเรียนนะคนนี้ โอเค แล้วก็มาอันนี้เลย ครับนี่คือวิธีของผมนะ ก็คือผมผมจะมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็เขียนว่าใครอยากไปได้เลยขึ้นรถมาเลย แล้วก็พิมพ์ไปว่าหาคนเป็นนักเรียนครับ แล้วก็พิมพ์ไปประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นแบบผมก็มาเล่นได้ ค้นหา Brookhaven อาร์ พี แต่งตัว